คิดคะแนน SAT ออกมายังไงให้มันเต็ม แปดร้อย วะ
ก็ควรจะนับคะแนนแล้วเทียบให้ถูกว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้ว
อืม
บางทีตอนไปสอบจริงมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเหวี่ยงได้อย่างนี้เหมือนกัน
อืม อืมฝึกทำข้อสอบ SAT อังกฤษเสร็จแล้ว ได้รู้แล้วเนี่ยได้ ยี่สิบ เต็ม ห้าสิบสอง Writing ได้ สามสิบสาม เต็ม สี่สิบสี่ แต่คิดคะแนน SAT ออกมายังไงให้มันเต็ม แปดร้อย วะ
หลายคนไม่รู้ซึ่งมันสำคัญนะน้องเพราะน้องฝึกน้องก็ควรจะนับคะแนนแล้วเทียบให้ถูกว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วใช่ปะขอบอกของเลขก่อนแล้วกันของเลขมันคิดง่ายอังกฤษมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงเนาะของเลขอะถ้าสมมติว่าน้องทำเสร็จปุ๊บมีสอง
อืม อืม เออ
part ใช่ไหมยี่สิบข้อกับสามสิบแปดข้อรวมกันเป็นห้าสิบแปดข้อน้องนับข้อถูกรวมกันเลยว่าสอง part เนี้ยน้องถูกรวมทั้งหมดกี่ข้อแล้วน้องก็เอาไปเทียบตารางอันนี้ได้เลยคือตารางจริงๆอย่างที่บอกว่า curve แต่ละรอบมันจะไม่เท่ากันแต่ว่าเราก็ดูคร่าวๆได้เนาะว่าแบบเออตอนนี้เราอยู่ในช่วงคะแนนประมาณนี้น้องเทียบเลยว่าเนี่ยถ้าเราได้เท่านี้รวมกันมันจะเทียบเป็น
อืม
SAT Math เต็มแปดร้อยได้เท่าไหร่อย่างตารางนี้สมมติว่าน้องทำสอง part น้องทำถูกทั้งหมดสี่สิบเก้าข้อเทียบกับตารางก็จะได้หกร้อยเก้าสิบเต็มแปดร้อย
อืม
หรือถ้าสมมติว่าทำถูกเยอะกว่านี้สมมติว่าทำถูกห้าสิบห้าข้อจากตารางนี้น้องก็จะได้เจ็ดร้อยหกสิบของเลขง่ายนับสอง part รวมกันเทียบเลย
อืม
แต่ของอังกฤษจะมีความซับซ้อนแล้วนิดนึงใช่ไหมอังกฤษมันมีสอง
อืม
part เหมือนกันแต่เอามาบวกกันไม่ได้ใช่ป่ะต้องนับคะแนนแยก
แยก
part
อืม
สมมุติว่า reading อ่ะมาดูทีละอันเลยละกันสมมติว่า reading ทั้งหมดห้าสิบสองข้อน้องทำถูกสามสิบเก้าข้อเทียบตารางนี้เห็นปะสามสิบเก้า reading test score เท่ากับสามสิบสอง
เท่ากับสามร้อยยี่สิบ
อ่าสามสิบสองปุ๊บน้องเติมศูนย์คูณสิบเข้าไปก็คือแปลว่า
อืม
reading น้องได้สามร้อยยี่สิบ สี่ร้อย
อ่า
แต่ยังยังไม่เสร็จเพราะมันมี part
ต้องไปคิด writing ต่อ
เออ สมมุติว่า writing เราทำได้สามสิบห้าน้องก็มาเทียบกับตารางนี้สามสิบห้า raw score เทียบเป็น writing ได้เท่ากับสามสิบสอง
ก็อีกสามร้อยยี่สิบ
อ่าเพราะฉะนั้นบวกกันสอง part น้องก็จะได้ SAT Eng ทั้งหมดหกร้อยสี่สิบเต็มแปดร้อย
หกร้อยสี่สิบ อืม
โอเคเนาะแค่นี้แหละเพราะว่าอยากให้รู้ไว้หน่อยหลายคนคิดคะแนน SAT อังกฤษไม่เป็นนะอืม
อืมอืมแต่ก็บอกไว้ก่อนแล้วกันว่า คือ curve แต่ละรอบมันก็มีเหวี่ยงประมาณสี่สิบห้าสิบ
ใช่
คะแนนได้เหมือนกัน
เออ
ฉะนั้นคะแนนที่เราได้จากจากตอนที่ฝึกอ่ะ มันก็อาจจะไม่ตรงกับคะแนนตอนที่ออกจริง แต่ก็จะไม่ได้เหวี่ยงไปแบบเป็นร้อยหรืออะไรขนาดนั้น
เออ สมมุติว่าตอนฝึกทำอังกฤษได้หกร้อย
อืม
บางทีตอนไปสอบจริงเนาะอาจจะได้หกร้อยยี่สิบ หกร้อยสามสิบหรือว่าห้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม ห้าร้อยเออ
ห้าร้อยหกสิบไอ้ที่ในที่นี้คือสมมติว่าน้องทำได้เท่ากับตอนฝึกเลยเนาะ
อืมอืม
มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเหวี่ยงได้อย่างนี้เหมือนกัน
อืม แต่ก็ต้องเข้าใจว่ารอบไหนก็ตามที่เวลาเราทำเรารู้สึกว่าเออพอทำได้ว่ะเออแปลออกว่ะเออง่ายว่ะ
อืม
รอบนั้น curve ก็จะโหดมากๆอืม
เพราะว่าทุกคนก็จะทำได้เหมือนกันไม่ใช่น้องทำได้คนเดียวเพราะทุกคนทำได้มันก็เลยฉุดให้แบบ
ใช่
คะแนนกลุ่มอิงกลุ่มมันสูงไปด้วยอย่างนั้นนะอืม
อืมหนึ่งคะแนนบางทีก็มีค่าประมาณ สามสิบสี่สิบ คะแนน ตอนที่ออกมาจริงๆเหมือนกันอืม
ใช่
ฉะนั้นทุกข้อมี
ทุกคะแนนมีค่า
มีความหมายนะคะเออ
ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าทิ้งสักข้อเนาะทำให้ได้เยอะที่สุด
ใช่ ทำให้ได้ดีที่สุดนะจ๊ะ
โอเค
อ่ะ คิดประมาณนี้
อ่ะรู้วิธีคิดคะแนนแล้วกลับไปฝึกต่อแล้วก็ไปนับคะแนนดูซิว่าตอนนี้สองวิชาเต็ม หนึ่งพันหกร้อย ได้เท่าไหร่แล้วใกล้จะถึงเป้าหมายที่เราอยากได้ที่เราอยากจะคณะที่อยากจะเข้าหรือยัง
อืม